สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ มาปล่อยเต่าครับ กับแม่น้ำเชียพวกก็มาเชียอยู่แล้วครับ ทีมงานของเฮาครับ เอานี่ครับ เบิ่งเต่านำกันก่อนครับ
เอามาเด้อ
อู้จะยาง
ครับ
อู้จะยางไปฟังบุญลงไปฟังบุญเป็นลงไง
เป็นตะลงได้บ่
จะลง ลงยางว่าลงไปบุญเลย
ถอดเกิบเด้อหำ
ลงยางอ้อมสะพานไป
ลงนี่ได้อยู่
ลงไงปะ ลงไงปะ
ค่อยๆ
ดิกไม่ต้องลงนะลูก ดิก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 
ดิก
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปจะตก
บ่ต้องไปนำอ้ายลูกไอ้ดิก
เด้อบ้านนี้
ปล่อยเต่าแล้วครับ
มาปล่อยหมอง
บัดนี้
อยู่เย็น
ให้อยู่ดีมีแฮงบอกให้เมียออกลูกง่ายๆบอกเพิ่นตัว
ชุ่มเย็น
ให้ชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง
แค่อึดแน่อยากมีกินมีเหลือกินเหลือใส่
พี่ดิกพี่ดิกพี่ดิก
ไปเอา
โอ้ยไอ้ดิกแม่
ปล่อยเนาะบาดนี้
ปล่อยเลยบาดนี้
ปล่อยเพิ่น
เออน่าพอดีเลยบาด
ก็ดีน้ำบ่ลึกครับครับ
เบิ่งดูน้องออม
เป็นอยู่กับธรรมชาตินี่ละ
ดุกดิก
ไปแล้วค่ะ
นั่งจิเดินทางแล้วบาดนี้ครับ
หำเอาน้องขึ้นมาไหมหำ
ดุกดิก
แต่เราไปเก่า
ขึ้นมาไปดิก
อุ้มเอาเลย ด่ากันอีกโต๊ะ
ตกไปเนาะไปเนาะไปเนาะ
หำเอาไหมหำ
บ่ได้
เออ
อันนี้มาขึ้นมาขึ้นมา
บ่บ่บ่ให้อายจับฉันบ่แม่นพ่อกับ
ขึ้นมารถให้เราไล่เอ็นเพิ่นมาเอา
ครับเจ็บขนาดเลยครับ
มาบักลามาหาแม่มา
เอ็นเพิ่นมา นั่นเด้
โอ้เก่ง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 
เอาครับปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ผมก็สิพา
เบิ่งเพิ่นสิย่างไป
ทุกท่านไปตามแนวทางตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์ครับ เอา ไปสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขนำกันได้เลยครับท่านผู้ชม พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับพ่อ
เออเออหวัดดีหวัดดีโอ้หูเย็นพระ หูเย็นอยู่บ่
ได้ยินอยู่ครับพ่อ
โอ้
เป็นไงพ่ออยู่ดีสบายบ่ครับ
ก็ เอออยู่ดีสำบายอยู่ล่ะ
ฮ้อนบ่พ่ออยู่บ้านครับ
ฮ้อนอยู่นี่เอ่อเมื่อเช้านี่ชั่วพระมหา บ่ายน่ะบทอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้แดด
อืมฝนตกบ่พ่อทางคุณครับ
เออก็ตกอยู่ดอกตกทุกมื้ออยู่ยังเอ่อลางมื้อก็แห้งลางมื้อก็สาดมาแล้วก็ไปจังซี่แหมโอ้
โอ้ครับพ่อ
เออแต่ว่าก็ซุ่มดีดอกน้ำน้ำให้ดอกให้หน้าก็เหลียวลงไปก็มีน้ำอยู่
ครับ เดี๋ยวลงไปก็มีน้ำอยู่ครับผม
เอาตามแนวทางเนาะ
ตามแนวทางครับพ่องวดนี้บัดนี้ครับ
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเลขก็ได้
เลขกระเดยเนาะพ่อ
<laughs> คือว่าล่ะของผู้มีหากจักมันสิไปจังไดเนาะ
แม่นอยู่พ่อ มีเข้ามีหลุดได้เนาะพ่อ
แม่นแม่นเอาบ่เว้าหลายดอกก็โตเก่าเด้อ
ครับพ่อ
เจ็ดกับห้าคือเก่าเด้อตัววิ่งตัวแล่น
วิ่งบนล่างบ่พ่อ
เออเน้นบนกันล่างล่ะมันบ่กล้าลงไปอีกหรอกติ
โอ้ เน้นบนกันล่างครับผม
เน้นบนกันล่างเอา เอฟ ซี มักเอ่อว่ามันสิไปล่างดอกติว่าซั่นก็ก็แล้วแต่หาพิจารณาเอา
เจ็ดกับหยังก็พ่อ
เจ็ดกับห้าเจ็ดกับห้า
เจ็ดกับห้าครับ นี่แหละครับ
เน้นบนกันล่าง
เน้นบนกันล่างครับ
หน่วยเด้อหลักหน่วยเด้อ
หน่วยครับผม
เอาเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ
เก้าห้า
เก้าห้าครับ
สามเจ็ด
สามเจ็ดครับ
สามห้า
สามห้าครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เอาเลขสามตัวศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดครับ
เลขสามตัวให้สามหางเด้อครับสี่เก้าห้าเด้อ
กับสี่เก้าห้าครับผม
มัก
มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพ่อ
จัดมัดกับปานเนาะเด้อ เอฟ ซี เด้อให้เป็นแนวทาง
ครับพ่อ <laughs>
บ่ฮู้เด้ว่ามันสิออกตัวใดเลขก็ได้
แม่นอยู่พ่อ มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ
แม่นแม่นกันบ่หลุดจักเที่ยบ่เข้าจักเที่ยมันก็โอ้จักสิว่าจังใดล่ะเนาะ
ครับ แม่นอยู่พ่อ
คือสิบ่ลงล่างดอกติงวดนี้เบิ่งทรงก็บ่แน่ดอก เอฟ ซี
ครับ
เออห้าก็เก้าเจ็ดเก้าห้าห้าเพิ่นเลอลงไปล่างอีกทางที่ดีก็คือทางลาดยางนั่นล่ะ
โอ้ <laughs> แม่นอยู่พ่อ ทางที่ดีคือทางลาดยางเนาะครับ
ให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทาง
บ่รู้จักได้ว่ามันจะสิออกตัวใดแนวผู้เขาออกก็สิออกอยู่บึงกาฬนี่เนาะงวดนี้เนาะ
ครับพ่อ
ผู้ผู้เอ่อคิดว่ามันสิมาก็พี่เธอเลออยู่ทงอยู่เจริญศิลป์พี่เนาะ
อืม <laughs> แม่นอยู่พ่อ มีโค้งสุดท้ายบ่ครับพ่อ
ไปเปรียบเทียบ ฮะ
โค้งสุดท้ายมีให้บ่ครับ
บ่มีดอกชุดเก่านี่ล่ะมันก็เหลือบ่หลายมื้อดอกมื้อนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วบ่แม่นบ่
อ๋อ แม่นอยู่พ่อ
เออบ่เลขก็ออกวันอาทิตย์บ่แม่นบ่โอ้
ครับพ่อ แม่นอยู่ครับ
อืมมันเหลือบ่หลายมื้อดอกก็เหลืออยู่ สามสี่ มื้อเท่านั้นล่ะ
ครับ นี่แหละครับ
เลยมีซ้ำนี่ล่ะ เอฟ ซี เลขพ่อใหญ่เจริญศิลป์ก็ได้
ครับ เป็นจั่งใดพ่อ ข้าวเกิดไปทางพู้นครับ
เกิดแล้วเด้เกิดแล้วเด้
อืม เกิดแล้วติพ่อ น้ำท่วมข้าวบ่ครับ
ท่วมเยอะแล้ว <laughs> บ่ให้ให้ลุ่มมันก็ท่วมเยอะแล้วโอ้
อืม <laughs> ไร่ลุ่มก็ท่วมอยู่
เออก็ แค่นี้สาสาอยู่กลางทงก็
คือกันล่ะพ่อ
เอ่อปีกายนี่จูบจูบจูบมันแห้งแล้วมันก็ปล่อยเป้งไหลลงหั่นละลงสาละ
อยู่บ้านครับ อืม <laughs> แม่นอยู่ครับ เอางวดนี้เน้นตัวใดพ่อ
เก้าเจ็ดกับเก้าห้าล่ะ
เก้าเจ็ดกับเก้าห้าครับ
อืมเพราะว่าพ่อใหญ่เจริญศิลป์ก็มักเก้าเจ็ดกับเก้าห้านั่นเลข
นี่แหละครับ บนกันล่างเนาะพ่อ แต่ว่ามั่นใจที่บนครับ
เน้น เออเน้นบนกันล่างเด้อเลขเด้อ
ครับ
หลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเนาะพ่อ
งาน
นี่แหละครับ มั่นใจสุดนี่จักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อ
อืม
<laughs> มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เลยพ่องวดนี้ครับ
เออก็พูดละก็แปดสิบเก้าสิบพุ่นละ
โอ้
เขาเพียไว้นั่นล่ะเออคันสิว่า
เพื่อไว้เนาะพ่อ <laughs>
เออเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านมันก็ก็บ่กล้าการันตีปานนั้นล่ะเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนี่ก็พอดีแล้วล่ะว่าถ้ามันเข้าก็ดีแล้ว
แม่นอยู่พ่อ <laughs> เอามีหยังฝากท่านผู้ชมบ่ครับพ่อท้ายคลิปนี้ครับ
เอ่อสุดท้ายท้ายสุดก็สัญจรสู่สัญจรเด้อ เอฟ ซี เด้อ
สู่สัญจรติพ่อ
แม่นเพราะว่างวดสิมาเนี่ยมันออกอยู่บึงกาฬเนาะ
อืม ครับ งวดสิมา
อืมสุดท้ายท้ายสุดก็พ่อใหญ่เจริญศิลป์บ่มีอิหยังดอกก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะอ่านคอมเมนต์ก็น้ำตาไหลผู้ไหล เอฟ ซี
โอ้ <laughs>
เออดีใจหลายดีใจหลาย เอฟ ซี ก็บ่ลืมพ่อใหญ่เจริญศิลป์ก็ได้
ครับ โอ้ คิดฮอดพ่อเจริญศิลป์คือเก่าเนาะครับ
เออวันที่หนึ่งเนี่ยก็ให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่เจริญศิลป์ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่คู่สู่คนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับพ่อ สาธุครับ
จังซั่นล่ะโอ้จังซั่นล่ะ
ครับพ่อ
อืมหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ ครับ เอาครับ ผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์เป็นที่เรียบร้อยเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับงวดบางหันพอเพิ่นก็หลุดเนาะครับก็ยังมีเลขติดให้ท่านผู้ชมอยู่เด้อครับ นี่แหละครับงวดนี้พ่อเพิ่นก็ให้วิ่งบนกันล่างครับเพิ่นบอกว่าล่างนี่คือสิบ่มาแล้วเนาะครับสิขึ้นบนมากกว่าครับ วิ่งบนกันล่างหลักหน่วยเนาะครับเจ็ดกับห้าครับ แล้วก็จับอ่าสองตัวบนกันล่างเนาะครับเก้าเจ็ดเก้าห้าสามเจ็ดสามห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าครับ นี่แหละครับก็เป็นแนวทางตัวเลขด้วยครับท่านผู้ชม ส่วนสามตัวสามคู่ตรงๆครับศูนย์เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าห้าครับนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของพอเพิ่นเนาะครับก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพ่อเจริญศิลป์ครับที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับก็อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนำกันครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ